สวัสดีค่ะดิฉันกรุณา บัวคำศรีขอต้อนรับเข้าสู่เล่าเรื่องรอบโลก Podcast พิเศษที่จะเกาะติดกระบวนการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 3 พฤศจิกายนนี้ตลอดจนเรื่องราวความน่าสนใจของการเมืองอเมริกันด้วยความตั้งใจว่าจะช่วยคลายความสับสนของคุณผู้ฟังแล้วก็ช่วยให้การติดตามผลการเลือกตั้งครั้งนี้สนุกและเข้าใจมากยิ่งขึ้น สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเล่าเรื่องรอบโลกกับดิฉันกรุณา บัวคำศรี Podcast ที่จะเก็บเอาข่าวคราวรอบโลกมาเล่าสู่กันฟังก็จะใส่มุมมองความเห็นในสายตาของดิฉันเข้าไปด้วยนะคะก็เจอกันทุกสัปดาห์สัปดาห์นี้ยังเกาะติดเกี่ยวกับการเลือกตั้งสหรัฐเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่เราเล่าไปก็คือทรัมป์ไม่ยอมแพ้ไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษนะคะขี้แพ้ชวนตีอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเกิดข้อสงสัยขึ้นมาสำหรับหลายคนว่าการเมืองอเมริกันซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการเมืองที่เรามักจะมองว่ามันเป็นประชาธิปไตยมันมีความเป็นลูกผู้ชายเป็นสุภาพบุรุษแพ้ก็แพ้ชนะก็ชนะแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่เราไม่เห็น ผู้เข้าแข่งขันที่แพ้ประกาศยอมแพ้ไม่แมนนี่หว่าอะไรเงี้ยนะคนอาจจะพูดคนก็อาจจะถามต่อว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาหรือเปล่าในการเมืองของอเมริกันคำตอบก็คือเคยเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าสถานการณ์จะไม่เหมือนกันต่างกรรมต่างวาระแต่ว่ามันก็เป็นหลักเดียวกันก็คือความอยากจะเอาชนะทางการเมืองเนี่ยมันทำให้ คนทำได้ทุกอย่างนะคะแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่คนอเมริกันประวัติศาสตร์ต้องบันทึกว่ามันเป็นรอยแผลของการเมืองอเมริกันนะคะจริงๆแล้วโดยรวมเนี่ยการเมืองอเมริกันมันก็เป็นการเมืองที่ในสายตาดิฉันเนี่ยก็โอเคยอมรับได้มันหลักการประชาธิปไตยก็เข้มแข็งแข็งแรงถึงแม้ว่าคนจะนอกลู่นอกทางไปบ้างแต่ว่าพอระบบดีเนี่ยมันก็ตบๆให้คนมาอยู่ในกรอบได้แต่เหตุการณ์ที่เราจะเล่าวันนี้น่าจะเป็นครั้งหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความอยากจะขึ้นมาเป็นผู้นำมากๆจนทำลายหลักการประชาธิปไตยไม่แน่ใจว่าเหมือนกับที่ทรัมป์ทำอยู่หรือเปล่าแต่ว่าเราไม่พูดถึงทรัมป์วันนี้เราจะพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปี 1968 ตรงนั้นเป็นการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐระหว่างลินดอนบีจอห์นสัน ขออภัยค่ะไม่ใช่ลินดอนบีจอห์นสันลินดอนบีจอห์นสันเนี่ยเป็นประธานาธิบดีอยู่นะคะแล้วก็คนที่จะลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยก็คือฮูเบิร์ตฮัมฟรีย์กับ ริชาร์ดนิกสันจากพรรครีพับลิกัน คนอาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมประธานาธิบดีลินดอนบีจอห์นสันถึงไม่ลงนะเล่ากลับไปนิดนึง ลินดอนบีจอห์นสันเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้นำสหรัฐได้เนื่องจากประธานาธิบดี ของเขาในช่วงนั้นเนี่ยคือชนะการเลือกตั้งมาเมื่อปี 1964 ก็คือจอห์นเอฟเคนเนดีถูกสังหารพอจอห์นเอฟเคนเนดีถูกสังหารเนี่ยคนที่เป็นรองประธานาธิบดีก็ต้องขึ้นมารับตำแหน่งประธานาธิบดีแทนนะคะ คนก็คาดเดากันว่าหลังจากลินดอนบีจอห์นสันหมดวาระในปี 1968 แล้วเนี่ยเขาน่าจะลงสมัยที่2เพราะว่ามีสิทธิ์ลงได้นะคะแต่ว่าจอห์นสันตัดสินใจไม่ลงเนื่องจากช่วงนั้นในอเมริกาเนี่ยได้เกิดเหตุการณ์ที่กระทบต่อ การเมืองและสังคมอย่างรุนแรงมากเป็นช่วง สงครามเวียดนามสงครามเวียดนามเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็น legacy หรือว่าเป็นมรดกที่เคนเนดีทิ้งไว้ให้ลินดอนบีจอห์นสันนะคะแต่ว่าพอลินดอนบีจอห์นสันขึ้นมารับตำแหน่งผู้นำประเทศเนี่ยมันเป็นช่วงที่สังคมอเมริกันเนี่ยเริ่มจะตื่นแล้วก็เริ่มจะถามว่าเอ๊ะมันเป็นสงครามที่ มันคุ้มหรือเปล่านะคะบางคนเรียกว่ามันเป็น unwinnable war หรือว่าเป็นสงครามที่ไม่สามารถเอาชนะได้นะคะคนที่เคยติดตามเรื่องสงครามเวียดนามเนี่ยก็อาจจะรู้นะคะว่า มันเกิดขึ้นหลังจากที่ เกิดลัทธิ เป็นช่วงสงครามเย็นเนาะหลังสงครามโลกที่2มันก็จะมีการต่อสู้กันระหว่างอุดมการณ์ของประชาธิปไตยกับคอมมิวนิสต์เวียดนามเนี่ยก็ถูกแบ่งเป็น2ฝ่ายก็คือฝั่งเวียดนามเหนือกับเวียดนามใต้นะคะแล้วก็เวียดนามใต้เนี่ยก็มีสหรัฐสนับสนุนฝั่งเวียดนามเหนือก็จะมีสหภาพโซเวียตในขณะนั้นแล้วก็จีนหนุนหลังอยู่นะคะก็ถือ คัมภีร์คนละเล่มคนละลัทธิกันนะคะก็ เป็นเรื่องของการต่อสู้ในแง่ของคนชาติเดียวกันแล้วก็ห้ามหันกันโดยมี มหาอำนาจหนุนหลังอยู่ในนามของอุดมการณ์ฝั่งหนึ่งก็เป็นคอมมิวนิสต์ฝั่งหนึ่งก็เป็นประชาธิปไตยนะคะ ตอนที่เคนเนดีเป็นประธานาธิบดีเนี่ยสงครามเวียดนามเนี่ยก็เป็นสงครามที่ ต้องบอกว่ามันกัดกินหัวใจท่านประธานาธิบดีพอสมควรเพราะว่ารบกับเวียดนามเหนือไม่ง่ายนะคะเพราะว่าเวียดกงกองทัพเวียดกงเนี่ยมีศักยภาพสูงมากนะคะในการที่จะเอาชนะ ทหารอเมริกันที่มีอาวุธที่มียุทโธปกรณ์มีเครื่องไม้เครื่องมือดีกว่าได้มากมายนะคะก็เป็นสงครามที่มันยืดเยื้อนะคะแต่ว่าเราไม่พูดถึงสงครามในรายละเอียดเดี๋ยววันหลัง อาจจะมาเล่ากันแต่ว่าที่เราจะพูดสงครามเวียดนามนิดๆเนี่ยเพราะมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองในประเทศสหรัฐนะคะตอนนั้นต้องบอกว่าสงครามเวียดนามเป็นสงครามที่คนอเมริกันเริ่มจะมีการตั้งคำถามนะคะว่ามันคุ้มหรือเปล่าเพราะว่าทหารส่งไปก็เสียชีวิตเยอะนะคะคนเวียดนามเองเนี่ยเสียชีวิต หลังสงครามสิ้นสุดเนี่ย2 ล้านคนซึ่งเยอะมากนะคะก็เป็นหนึ่งในสงครามที่บอกว่ามันยังไงอะมันเลวร้ายโหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งของชาวโลกเลยก็ว่าได้นะคะตอนนั้นเนี่ยปรากฏว่าพอลินดอนบีจอห์นสันขึ้นมารับตำแหน่งแทนจอห์นเอฟเคนเนดีที่ถูกสังหารเนี่ยมันเป็นช่วงเวลานะคะ1968 เป็นช่วงเวลาที่สังคมอเมริกันเนี่ยกำลังตื่นอย่างที่บอกนะคะเกิดการประท้วงบนถนนเกิดการ ก่อตัวขึ้นของ movement หรือว่าขบวนการต่อต้านสงครามนะคะก็เป็นยุคแบบสายลมแสงแดดยุคฮิปปี้ยุคอะไรเงี้ยก็จะมีคนลุกขึ้นมาต่อต้านสงคราม จอห์นสันเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองกำลังสูญเสียการสนับสนุนในประเทศนะคะเพราะว่าถูกโจมตีหนักนะคะว่าไปทุ่มเท ให้กับสงครามจนกระทั่ง คนอเมริกันเนี่ยสูญเสียจิตวิญญาณเพราะว่ามันเป็นสงครามที่คนอเมริกันมองว่ามันไม่มีทางชนะนะคะ แล้วช่วงนั้นเนี่ยที่ลินดอนบีจอห์นสันจำเป็นต้องยื้อในสงครามอยู่เนี่ยเพราะว่า อันหนึ่งจุดยืนของอเมริกันก็คือการต่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์นะคะเพราะว่ากลัวว่าตอนนั้นเนี่ยจะเป็นทฤษฎีโดมิโนนะคะประเทศไทยก็โดนกระทบนะตอนนั้นก็คือถ้าเขาเชื่อว่าถ้าเกิดเวียดนามเหนือมา เข้าเวียดนามใต้ได้แล้วมันก็จะลามมากัมพูชาเวียดนามอะไรแถวๆนั้นเพราะฉะนั้นช่วงนั้นมันเป็นการ ต่อสู้ในเชิงอุดมการณ์ที่ดุเดือดมากนะคะตอนนั้นเนี่ยทางรัฐบาลสหรัฐเนี่ยก็สนับสนุนรัฐบาลเวียดนามใต้เต็มที่ทั้งให้อาวุธให้เงินส่งทหารไปนะคะแล้วก็ทำการต่อสู้กับเวียดนามเหนือแต่ก็อย่างที่บอกเนี่ยปรากฏว่ามันเอาชนะลำบากมากถึงแม้ว่าสหรัฐจะใช้กำลังทหารเข้าไปเยอะแยะมากมายหนึ่งในอันที่คนจำได้เนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดใครดูหนังสงครามก็คือไอการใช้กำลังทหารที่รัฐบาลของจอห์นสันได้รับอนุมัติจากรัฐสภาด้วยมติท่วมท้นนะคะก็คือ Operation ที่เรียกว่า Gulf of Tonkin Resolution มีการส่งกองกำลังทางอากาศเข้าโจมตีเวียดนามเหนืออย่างหนักเลยนะคะนาวิกโยธินของสหรัฐ 3,500 นายเนี่ยถูกส่งขึ้นที่ฝั่ง ทะเลในเมืองดานังของเวียดนามใต้เพื่อที่จะปกป้องอธิปไตยของเวียดนามใต้ในขณะนี้แล้วก็มีการเพิ่มจำนวนทหารสูงขึ้นเรื่อยๆสูงสุดตอนนั้นเนี่ยก็คือ 540,000 นายซึ่งเยอะมากนะคะนอกจากนี้ก็มีอาวุธยุทโธปกรณ์ไปต่างๆมากมายแต่ว่าปัญหาก็คือทำยังไงก็ต้านกองทัพเวียดกงไม่ได้นะคะเอาชนะไม่ได้ จอห์นสันก็พบกับการประท้วงของคนอเมริกัน หนักหน่วงแรงขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะเวลาเกณฑ์ทหารที่มีคนหนุ่มไปเนี่ยก็จะเริ่มมีคนมีสตางค์มีชนชั้นกลางเขาเริ่มปฏิเสธไม่ยอมถูกเกณฑ์ทหารนะคะขวัญกำลังใจของทหารในสมรภูมิเวียดนามก็ตกต่ำนะคะนอกจากนี้ในช่วงนั้นเนี่ย1968เนี่ยก็เจอกับกระแสการประท้วงเรียกร้องสิทธิคนผิวดำในสหรัฐด้วยคือมันเป็นช่วง movement ของการเรียกร้องเรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องการต่อต้านสงครามมันสูงมากลินดอนบีจอห์นสันเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่า ฉันไม่ลงสมัยที่สองดีกว่าเพราะว่า สิ่งที่ฉันจะต้องทำเนี่ยก็คือการเขาเรียกว่า สร้าง legacy ของตัวเอง ว่า ไม่ใช่ขี้แพ้ไม่ใช่คนพ่ายแพ้ฉันจะต้องเป็นผู้นำที่โลกจดจำที่คนอเมริกันจดจำว่าเป็นผู้นำที่ ยุติสงครามนะคะเพราะฉะนั้น mission ของลินดอนจอห์นสันตอนนั้นมีอันเดียวก็คือความพยายามในการยุติสงครามเวียดนามนะคะ ซึ่งในช่วงของการตัดสินใจว่าจะไม่ลงสมัย2เนี่ยพรรคเดโมแครตซึ่งเป็นพรรคสังกัดของลินดอนบีจอห์นสันก็ตัดสินใจส่งรองประธานาธิบดีฮูเบิร์ตฮัมฟรีย์ลงนะคะส่วนทางพรรครีพับลิกันก็ริชาร์ดนิกสันตอนนั้นยังเป็นนักการเมืองหนุ่มไฟแรงมากนะคะทีนี้ปัญหา เกิดขึ้นก็ตอนที่ประธานาธิบดีลินดอนบีจอห์นสันเนี่ยเขาจะต้องเขาเรียก intelligence briefing ก็คือการ ให้ข้อมูลในเรื่องของความมั่นคงเหมือนกับที่เกิดขึ้นกับทรัมป์กับไบเดนตอนนี้ที่ทรัมป์ไม่ยอมส่งข้อมูลไอ้พวกนี้ให้ คือคนที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำคนใหม่เขายังไม่รู้ว่าเป็นใครจะเป็นนิกสันหรือจะเป็น ฮัมฟรีย์ก็ตามเนี่ยแต่จะต้องมารับมรดกต่อ ก็คือมรดกสงครามเวียดนามต่อจากลินดอนบีจอห์นสันแน่ๆเพราะฉะนั้นช่วงนั้นที่จอห์นสันจะมีการตัดสินใจทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องสงครามเวียดนามเนี่ยเขาจะต้อง brief ให้ผู้สมัครแข่งขันทั้ง รีพับลิกันแล้วก็เดโมแครตได้รับรู้แล้วสิ่งหนึ่งที่ลินดอนบีจอห์นสันได้ brief ให้ผู้แข่งขันทั้งสองคนจากสองพรรคนี้ได้รับรู้ก็คือแผนการของเขาในการที่จะเซ็นสัญญาสันติภาพเพื่อยุติสงครามเวียดนามนะคะตอนนั้นเวียดนามเหนือเนี่ยมีคนหนุนก็คือสหภาพโซเวียตเวียดนามใต้หลักๆก็คือสหรัฐนะคะปรากฏว่าก็มีการไปล็อบบี้เจรจาตอนนั้นคนที่มีบทบาทคนหนึ่งก็คือเฮนรี่คิสซิงเจอร์นะคะซึ่งตอนหลังก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเนี่ยเขาก็พยายามไปเกลี้ยกล่อมเจรจา ตอนนั้นสหภาพโซเวียตยอมนะคะที่จะ นั่งโต๊ะเจรจานัดกันไว้ที่ปารีสของฝรั่งเศสแล้วก็ไปกล่อมเวียดนามเหนือเวียดนามเหนือตอนนั้นก็นำโดยโฮจิมินห์นะคะก็ตกลงว่าเราจะนั่งลงเจรจาโดยมีเงื่อนไขว่าสหรัฐจะต้องยุติการบอม เวียดนามเหนือนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็คือเวียดนามใต้กับสหรัฐสหรัฐเนี่ยเอาแน่เพราะว่าลินดอนบีจอห์นสันอยากจะยุติสงครามจะแย่อยู่แล้วเพราะว่าต้องการให้โลกจดจำว่าเขาเนี่ยเป็น peacemaker มากกว่า war maker นะคะ ปรากฏว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะว่านิกสันเนี่ยรู้ แล้วก็เริ่มสงสัยลินดอนบีจอห์นสันว่าเอ๊ะท่านประธานาธิบดีทำแบบนี้ ในช่วงนี้เนี่ยหวังผลทางการเมืองหรือเปล่าเพราะว่าช่วงที่เขานัดกันว่าจะไปเจอกันที่ปารีสเพื่อเซ็นสัญญาสันติภาพเนี่ยมันคือช่วงเดือนตุลาคม ของปี 1968 ตุลาคมปี 1968 แปลว่าแค่ไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีนิกสันก็เริ่มไม่ไว้ใจลินดอนบีจอห์นสันแล้วบอกว่าที่จะนั่งเจรจาเซ็นสัญญาสันติภาพแล้วก็ยุติสงครามเนี่ยเพราะว่าอยากจะให้เดโมแครตชนะหรือเปล่านะคะนิกสันก็ไม่พอใจมากแล้วก็เขาก็รู้ว่าถ้าเกิดสนธิสัญญาปารีส เซ็นได้ในตอนนั้นเนี่ยคนที่จะชนะการเลือกตั้งเนี่ยก็คือเดโมแครตก็คือฮัมฟรีย์นั่นเองเพราะนั้นสิ่งที่นิกสันทำคืออะไรก็คือไปพูดคุย กับผู้หญิงคนหนึ่งคนนี้เป็นตามหนังสือประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นคนจีนนะคะก็คือเชโน เขามี nickname นะมีเขาเรียกมีฉายา Dragon Lady นะคะ ผู้หญิงคนนี้เนี่ย เป็น lobbyist ที่มี connection ดีมากกับทางเวียดนามใต้โดยเฉพาะประธานาธิบดีนะ ซึ่ง นิกสันเนี่ยก็ส่งคนเนี่ยไปคุยกับผู้หญิงคนนี้แล้วก็บอกว่าทำยังไงก็ได้นะคะให้สารของฉันเนี่ยไปถึงรัฐบาลเวียดนามใต้บอกว่าอย่าลง นามในสนธิสัญญาสันติภาพครั้งนี้ให้รอให้การเลือกตั้งสหรัฐเนี่ยผ่านไปก่อนแล้วถ้าท่านชนะเนี่ยฉันจะให้ ผลตอบแทนที่ดี กว่ารัฐบาลของเดโมแครต เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเวียดนามใต้เนี่ยได้รับเงินสนับสนุนด้านงบประมาณเยอะแยะมากมายจากสหรัฐเพียงเพราะว่าสหรัฐต้องการเก็บเวียดนามใต้ไว้เป็นตัวกันไม่ให้เวียดนามเหนือเนี่ยสามารถยึดเวียดนามใต้แล้วก็ต่อไปยังกัมพูชาลาวแล้วก็ไทยได้นะก็คือเป็นตัวกันสำคัญเพราะนั้นอเมริกาต้องทำทุกอย่างเพื่อให้เวียดนามใต้เนี่ยมีพลังพอฮะที่จะเป็นตัวกั้นไม่ให้คอมมิวนิสต์แผ่ขยายอิทธิพลได้เพราะนั้นเวียดนามใต้เนี่ย ถือไพ่เหนือรัฐบาลสหรัฐตอนนั้นเพราะว่า ได้เงินมหาศาลนะคะแล้วก็มีรายงานแล้วก็เป็นที่เปิดเผยกันว่ารัฐบาลเวียดนามใต้ก็คอร์รัปชันนะคะ มีการเลือกตั้งแล้วก็ถึงแม้จะเป็นการเลือกตั้งที่เรียกว่าประชาธิปไตยแต่ก็ไม่ได้บริหารงานแบบมีประสิทธิภาพถ้าเปรียบเทียบกับเวียดนามเหนือเนี่ยทางนั้นเขามีประสิทธิภาพมากกว่าเยอะนะคะถึงแม้จะเป็นคอมมิวนิสต์ก็ตามก็มีการคอร์รัปชันมโหฬารทำให้ส่วนหนึ่งเนี่ยรัฐบาลเวียดนามใต้แล้วก็กองทัพเวียดนามใต้เนี่ยอ่อนแอมากเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รบทีไรก็แพ้เวียดนามเหนือทุกครั้งนะคะแต่ว่าตอนนั้นนิกสันเนี่ยก็ส่งสารไปยังรัฐบาลเวียดนามใต้บอกว่าอย่าไปปารีสเด็ดขาดนะคะวันที่จะลงนามสนธิสัญญาสันติภาพคือ1วันก่อนวันเลือกตั้งสหรัฐนะคะเลือกตั้งสหรัฐปีนั้นน่าจะเป็น3หรือ4พฤศจิกายนไม่แน่ใจแต่ว่า1วันเขานัดกันปรากฏว่าเวียดนามใต้พอได้สารจากนิกสันแบบนี้ก็ ดีดลูกคิดนะคะบวกลบคูณหารแล้ว อาจจะดีกว่าถ้าเกิดรอให้นิกสันขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเพราะว่าน่าจะได้ประโยชน์มากขึ้นจากสหรัฐก็ตัดสินใจไม่ไป ปารีส ปรากฏว่าโต๊ะเจรจาล้มโครมสงครามเวียดนาม ก็ดำเนินต่อไปนะคะปรากฏว่าพอรุ่งขึ้นเลือกตั้งปั๊บนิกสันเอาชนะ ฮูเบิร์ตฮัมฟรีย์ไปไม่ขาดลอยชนะไปอย่างเฉียดฉิวมากคือคนเขาบอกว่าถ้าเกิดไอ้สนธิสัญญาสันติภาพมันเซ็นได้ตอนนั้นเนี่ยรับรอง สหรัฐจะไม่มีประธานาธิบดีชื่อริชาร์ดนิกสันอย่างแน่นอนแต่ยังไงก็ตามเนี่ยนิกสันเนี่ยสามารถเอาชนะการเลือกตั้งไปได้ด้วยคะแนนเฉียดฉิวเนื่องจากไอ้ peace talk นะคะหรือว่า สัญญาสันติภาพเนี่ยมันถูกล้มแล้วทำให้เดโมแครตเสียคะแนนตรงนี้ไปนะคะแล้วก็เรื่องนี้ถูกเก็บเป็นความลับเพราะว่าเป็นข้อมูลที่เรียกว่า classify หรือข้อมูลลับสุดยอดเป็นข้อมูลด้านความมั่นคง มีหนังสือบางเล่มเนี่ยเขียนบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยประธานาธิบดีจอห์นสันรู้เรื่องนี้แต่ว่าท่านก็เลือกที่จะปกป้องผลประโยชน์ของประเทศในช่วงนั้นมากกว่าการจะออกมาแฉว่าคู่แข่งทางการเมืองเล่นสกปรกนะคะแล้วก็เก็บเป็นความลับไว้จนกระทั่งเอกสารชิ้นนี้ถูก declassify เมื่อน่าจะ 20 ปีที่ผ่านมานี่เองนะคะทำให้นิกสันเนี่ยบางคนก็เรียกว่าเห็นแก่ประโยชน์ทางการเมืองจนกระทั่ง ใช้ผลประโยชน์ของประเทศชาติโดยเฉพาะเดิมพันครั้งใหญ่อย่างสงครามเวียดนามเนี่ยไปแลกนะคะซึ่งเอาเข้าจริงเกิดอะไรขึ้นหลังจากนิกสันขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีนะคะ จริงๆแล้วสนธิสัญญาสันติภาพเนี่ย ก็ สามารถเกิดขึ้นได้แต่ว่า5 ปี 4 ปีกว่าๆหลังจากนั้นนะคะในที่สุด 27 มกราคมปี 1973 นิกสันตอนนั้นชนะเลือกตั้งสมัยที่ 2 ก็ตัดสินใจ นั่งลงนะคะแล้วก็ convince โน้มน้าวรัฐบาลเวียดนามใต้ให้ลงนามในสนธิสัญญายุติสงครามที่ปารีสของฝรั่งเศสแล้วเชื่อไหมคะว่าเงื่อนไขต่างๆที่สหรัฐยอมหรือไม่ยอมให้กับเวียดนามเหนือแล้วก็สหภาพโซเวียตในคราวนั้นเนี่ยไม่มีอะไรต่างไปจากที่เขาทำไว้เมื่อปี 1968 สมัยที่รัฐบาลจอห์นสันทำเลยเพราะนั้นคนก็ คือคนบางส่วนเริ่มรู้สึกนะคะว่า ไอ้4 ปีเนี่ยมันเป็น4 ปีที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะคะเพราะว่า4 ปีในช่วงที่สงครามเวียดนามมันหยุดต่อเนื่องมาแทนที่จะหยุดไปเมื่อปี 1968 มันทำให้คนทหารอเมริกันเนี่ยเสียชีวิตอีกมากมายมหาศาลนะคะก็ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งบาดแผลของการเมืองสหรัฐซึ่งเพิ่งถูกเปิดเผยมาเมื่อไม่กี่สิบปีที่ผ่านมาอันนี้เล่าให้ฟังทั้งหมดเพื่อที่จะยกตัวอย่างให้ดูนะคะว่าในอดีตในประวัติศาสตร์เนี่ยมันก็มีคนที่จะเอาชนะทางการเมืองนะคะแล้วก็ยอมที่จะเทรดหรือว่าแลกกับผลประโยชน์ของประเทศชาติแล้วก็ชีวิตของผู้คนอีกมากมายมหาศาลนั่นก็คือริชาร์ดนิกสันค่ะทั้งหมดก็คือรอบโลก เล่าเรื่องรอบโลกในวันนี้นะคะเอาไปปนกับรายการทีวีแต่ว่าก็อันเดียวกันนะคะเล่าเรื่องรอบโลกเราก็จะ เอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของข่าวคราวรวมถึง แง่มุมที่น่าสนใจมาพูดคุยกันแบบนี้ทุกสัปดาห์วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ